ชื่อชมัยพรรอดสุขเจริญนะคะ เป็น Recruitment Manager ของ ซี ดี เอส Solution น่ะนะคะ บริษัทเราเป็น ไอ ที นะคะแล้วก็ทำในส่วนของซอฟต์แวร์ที่เป็น
ค่ะ
เค ทู SharePoint อย่างเงี้ยค่ะ ที่เป็นลักษณะของ
ค่ะ
Low Code Platform
วันนี้มาต้องการ
งั้นวันนี้
challenge ตำแหน่งอะไรคะ
จริงๆ อยากจะได้เป็น Application Developer อะค่ะ
ค่ะ
คือเนื่องจากว่าจริงๆ แล้วอะในส่วนของตัว Product ของเราเองเนี่ย
ค่ะ
จะค่อนข้างหายากในส่วนของคนที่เป็นมาแล้ว เราก็เลยจะเลือกคนที่ยังไม่ต้องเป็นซอฟต์แวร์ของเราก็ได้ เป็นลักษณะของโปรแกรมเมอร์ที่มีความรู้ในเรื่องของการเชื่อมต่อ Database ในเรื่องของการ Query Data ขึ้นมาโชว์อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีความรู้ในเรื่องของการ coding มาอย่างน้อยสักปีนึงขึ้นไปอะค่ะ เพื่อจะได้มี logic ในการต่อยอดในการมาสอนในส่วนของตัวซอฟต์แวร์อีกทีหนึ่งอะค่ะ
ค่ะ เรียกได้ว่าชื่อตำแหน่งก็อาจจะเป็น Application Developer นี่แหละใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เป็น Developer อย่างหนึ่งแต่ประสบการณ์ภายในนี่อยากจะได้อะไรที่มี mix ทั้งเรื่อง coding ทั้งหลาย ๆ อย่างมาผสมกัน
ใช่
ค่ะ ก็เป็นตำแหน่งที่หายากอยู่ใช่ไหมคะ คุณชมัยพร
ก็ค่อนข้างค่ะ หามานานแล้วเหมือนกัน
ค่ะ เป็น specialist อย่างหนึ่งเลยนะคะ ก็
เราจะมาช่วย
ตามโครงสร้างเลยนะคะ เวลาใช้งานก็คือเราพิมพ์ชื่อตำแหน่งลงไปนะคะ แล้วก็เลือกตำแหน่งที่น่าจะอยู่ในอะไรที่ใกล้เคียงที่ชื่อตำแหน่งเราจะต้องคิดว่าบางทีที่อื่นเขาอาจจะไม่ได้เรียกชื่อตำแหน่งนี้
ค่ะ
แต่ว่างานที่ทำมาอาจจะได้ไหมเราก็ติ๊กเพิ่มเข้าไปค่ะ
ใช่ค่ะ อันนี้สามารถคลิกได้หลายชื่อตำแหน่งในครั้งเดียวไหมคะ
ได้หลายชื่อตำแหน่งในครั้งเดียวเลยครับคุณชมัยพร
อืม
Software Developer Programmer นะครับ ถ้าเราไม่ติดเฉพาะเรื่องชื่อตำแหน่งก็เลือกไปก่อนได้ครับ
ค่ะ
เพื่อให้จำนวนตั้งต้นมันเยอะก่อนนะครับ
ค่ะ
อ่ะ
เพราะเดี๋ยวข้างล่างเดี๋ยวเราจะไปใส่ keyword ที่เราอยากได้เพิ่มเติมกันอีกทีหนึ่งครับ อย่างคนนี้มี keyword หรือว่ามี skill คอมพิวเตอร์อะไรที่เขาต้องได้ไหมครับ
เป็นในส่วนของ เอส คิว แอล ค่ะ
เอส คิว แอล เดี๋ยวให้
ค่ะเอส
ใช่
คิว แอล นะคะ Power บี ไอ อะไรพวกนี้ไหมคะ SharePoint
ด้วยก็ดี
ด้วยนะคะ keyword เนี่ยมันหมายถึงว่าคำที่เราอยากเห็นในเรซูเม่เราอยากเห็นอะไรพิมพ์เข้าไปได้เลย แล้วก็พิมพ์ได้หลายคำโดยใช้คอมมาขั้นนะคะ แล้วก็เช่นเดียวกันนะคะ
อืม
ระบบจะมีเทคโนโลยีของ Keyword Suggestion ขึ้นมาให้โดยที่เราไม่ต้องคิดเองนะคะ อันไหนใกล้เคียงเราก็คลิกเพิ่มเข้าไปได้นะคะ เดี๋ยวถ้าคุณชมัยพรเล่นเองอาจจะทำได้ละเอียดกว่าที่คุยกับเราในวันนี้นะคะนี่ให้เห็นไอเดียว่าหาได้แล้วก็ไปเล่นต่อได้นะคะ
<laughs>
เอาคำไหนเพิ่มอีกคะ
Power App Power Automate
Power แล้วก็เว้นวรรคแอปหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
Power App A P P S นะคะ
Microsoft สามหกห้าด้วยก็ได้ค่ะ
Microsoft สามหกห้า
Power บี ไอ ตัวเล็กด้วยนะคะ ทางทีมงานแนะนำมานะคะ
เป็นแบบติดกันหรือเป็นแบบเว้นวรรคเพื่อเผื่อเอาไว้ก่อนก็ได้นะครับ
ค่ะ เว้นวรรคด้วยนะคะ ลองดูประมาณนี้พอได้ไหมคะ keyword คุณชมัยพร
ได้ค่ะ จริงๆ เอาคำว่า programming ไปด้วยก็ดีนะคะ
Programming
ลองดูประมาณนี้นะคะ กดดูผลลัพธ์นะคะ ก็จะโชว์ผลลัพธ์จำนวนแรกก่อนนะคะ ที่จับจากชื่อตำแหน่งกับ keyword
ครับเพราะฉะนั้นถ้าผู้สมัครคนไหนที่เขามี
มาให้เรา
keyword เยอะๆอยู่ในคนเดียวกันนะครับ ระบบจะดึงมาให้เราก่อนนะครับ
ค่ะ
อย่างคนนี้เนี่ยชื่อตำแหน่งโอเคตรงตัวนะครับ เป็นโปรแกรมเมอร์นะครับ แล้วก็มี keyword ที่เราใส่เอาไว้นะครับ คนนี้เขามีเรื่อง เอส คิว แอล มี Power บี ไอ มี SharePoint นะครับ แบบนี้
นะคะมันจะ highlight keyword ที่เราใส่ไว้แบบนี้นะคะ คนที่สองก็เช่นเดียวกันนะคะ มี เอส คิว แอล นะคะ มี SharePoint ที่สำคัญการจับ keyword ของเรานะคะ นอกจากจะจับใน format ของ Super Resume แล้วก็จะจับใน Attach File ที่เขาแนบมาด้วยนะคะ คุณชมัยพรบางคนก็เป็นตำแหน่ง
อืมค่ะ
SharePoint เลยนะคะ
อืมค่ะ
SharePoint Developer นะคะ น่าสนใจไหมคะ เข้าข่ายไหมคะ ดูคร่าวๆด้วยสายตานะตอนนี้
ขอดูก่อน
หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าคนโดยที่ยังไม่ได้ตัดคุณสมบัติอย่างอื่นเพิ่มเติมนะคะ
อันนี้คืออัปเดตล่าสุดของวันนี้ถูกไหมคะ
ถ้าอย่าง
นี่เดือนกุมภา
ใบนี้ถ้าอย่างใบนี้เลยเนี่ยครับ เขาเข้ามา login เมื่อวานนี้เองนะครับ
อืม
เราดูตรงนี้ประกอบได้
ค่ะ แล้วก็ทำงานเขาก็อัปเดต อาจจะแล้วแต่เขาที่เขาอัปเดตมา คนนี้อาจจะอัปเดตมีนาคม แต่ว่าเขาก็เข้ามา login ที่จะดูงานสักช่องทางหนึ่งของเรา ไม่ว่าจะทางเว็บไซต์ทางอีเมล ทาง notification ในมือถือก็จะอยู่ในเครือข่ายที่เข้าข่ายกันสนใจงานอยู่นะคะ
อืมค่ะ
แต่เปลี่ยนงานหรือเปล่าเนี่ย เราจะต้องไป approach เอาเอง ทีถ้าเราคุยแล้วเขาไม่สนใจเราก็อาจจะบอกว่ายังไม่เปลี่ยน อันนี้แล้วแต่ความสามารถของ HR นะคะ ที่จะ convince
โอเค ถ้า keyword ขึ้นมาชื่อตำแหน่งประมาณนี้ happy ครับ
ใกล้เคียงนะคะ
ใกล้เคียงโอเค
ใกล้เคียงนะคะ
ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวกรองเพิ่มเติมหน่อย มีอะไรที่คุณชมัยพรอยากจะกรองเพิ่มไหมครับ สำหรับคนนี้
ในเรื่องของภาษาค่ะถ้าเราต้องการคนที่พูดภาษาอังกฤษได้เลยเอาแบบใช้งานได้เลยแบบเนี้ยไอ้ความว่าทักษะภาษาตรงเนี้ยมันกรองให้เลยไหมคะว่ามันจะต้องใช้การได้เลย
ครับ ได้เลยครับ จะมีให้เลือก สาม แบบนะครับ ถ้าเอาชัวร์เราอาจจะเอาคนที่มี test มาเลยก็ได้ครับ แบบ โทอิค เจ็ดแปดร้อย อันนี้ก็จะการันตีได้ระดับหนึ่งนะครับ หรือถ้าเกิดเราไม่ซีเรียสเรื่องผล
ค่ะ
test นะครับ เราอยากจะเลือกเป็นระดับความชำนาญก็ได้นะครับ
ซึ่งก็จะมีดีขึ้นไปปานกลางขึ้นไป แต่ว่าถ้าเราอยากได้แบบดีขึ้นไปเราก็เลือกดีขึ้นไป อันนี้จะเป็นหรือนะคะ เราต้องการคุณสมบัติ สาม อย่าง เพราะว่าบางคนอาจจะจบนอก แต่ไม่ได้ test เรื่อง score test ต่างๆนะคะ
อืม
ก็เราก็ติ๊กเลือก สาม อันได้เลยนะคะ ลองติ๊กไหมคะ เป็นดีขึ้นไป
โอเคค่ะเอาความชำนาญละกัน
แปลว่าอาจจะไม่ได้ซีเรียสเรื่องผล test มาก แต่ว่าขอระดับความชำนาญพูดได้เขียนได้อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
ค่ะ
ตัวเลขก็จะลดลงมานิดนึงนะครับ เพราะว่าคนไหนที่กรอกระดับว่าเป็นชั้นต้นเบื้องต้น beginner เนี่ยก็จะถูกตัดทิ้งไปแล้ว
อันนี้ก็จะเหลือ สี่พันเก้าร้อย กว่าคนนะคะ ปริมาณยังพอใช้ได้อยู่นะคะ คุณชมัยพร
นะครับ มี Power บี ไอ อยู่แบบนี้นะครับ เอส คิว แอล
ประมาณนี้นะคะ happy ไหมคะ เห็นแบบนี้ พอได้ไหมคะ
ก็โอเคระดับหนึ่งนะคะเพราะว่าห่างหายจาก JobTopGun มาระยะหนึ่งเลยแหละเลย
ระยะหนึ่งเลยเนาะ
เลยอยากจะขอดูข้อมูลหน่อยว่า Database อัปเดตเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ อันนี้อยากจะกรองอะไรเพิ่มนะคะ ก็ไปใช้ฟังก์ชันทางซ้ายมือเล่นต่อได้นะคะ วันนี้สำหรับที่มาร่วมแชร์กันก็ถือว่าเป็นตำแหน่งยากเหมือนกันนะคะ
อืมค่ะ
แต่ว่าถ้าต้องการที่จำนวนเพิ่มเราก็ไปหา keyword ที่เราอยากได้มาใส่เพิ่มจำนวนก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ
อืม ค่ะ
คุณชมัยพรสามารถไปเล่นต่อได้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้สามารถที่จะปิด
ค่ะ
job ตำแหน่งนี้ได้นะคะ ระหว่างที่ใช้งานมีปัญหาอะไรก็ยังคุยกับเจ้าหน้าที่ที่ดูแลต่อได้นะคะ คุณชมัยพร
ได้ขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ